สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ วันนี้แดดออกแล้วนะคะนี่ค่ะท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้านะคะ ค่ะเดี๋ยว แดดออกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเกี่ยวข้าวนะคะ ค่ะเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนะคะว่าจะเกี่ยววันไหนเดี๋ยวรอดูแดดวันนี้พรุ่งนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะข้าวเนาะ นี่ เหลืองมากแล้วนะคะเหลืองมากแล้วเนี่ยแถวนี้ไก่เหยียบกินนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะก็เหลืองมากแล้วนะคะข้าวสุกงอมแล้วนะคะ สุกงอมแล้วแต่ว่า รอแดดนะคะรอแดด แถวนี้ก็น้ำยังเต็มอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำยังลึกเลยนะคะน่าจะ เพียงหัวเข่าเลยนะคะ เราจะได้ลุยน้ำเกี่ยวนะคะ นี่ค่ะข้าวก็งามมากนะคะ เดี๋ยวป้าสาจะพาเดินดูนะคะ ข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าก็นี่ค่ะทั้งหญ้านะคะทั้งหญ้าทั้งข้าวนะคะ ปนกันเนาะ ค่ะข้าวหยอดก็จะเป็นแบบนี้นะคะข้าวหยอดข้าวหวานนะคะ ก็จะหญ้าเยอะนะคะ เดี๋ยวแวะมาดูหมูสักหน่อยนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวจะไปดูต้นพริกด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปดูต้นไม้ ตรงที่ลุงด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้กินอิ่มแล้วก็พากันนอนนู่นนะคะนอนน้ำนะคะ อืมนี่ค่ะ น่าจะกินรำเนาะรำผสมหัวอาหารนะคะเพราะว่ามันใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ อืม โอ้ นี่นะคะ เจ็ดตัวนะคะหมูเจ็ดตัวนะคะ ตอนนี้ก็รอกินหัวอาหารนะคะ ป้าออนยังไม่ได้มาให้หัวอาหารนะคะ นี่นะคะ หมูเจ็ดตัวนะคะ กินอะไรเนาะดังแกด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 โน่นค่ะตัวนั้นก็ไปนอนน้ำแล้วนะคะ นู่นค่ะ ไปนอนน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลาะดูข้าวกันนะคะ ข้าวเจ้านะคะตัวนี้จะเป็นข้าวมะลินะคะ เป็นข้าวมะลินี่ค่ะยังก็ยัง เพิ่งจะต้นเพิ่งจะกลมนะคะต้นเพิ่งจะกลม ยังไม่ออกนะคะยังไม่ออกรวงนะคะ งามมากนะคะตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลาะดูกันนะคะ ป้าสาจะพาเลาะทุ่งนะคะ วันนี้ ค่ะเดี๋ยวสายๆเนาะ สายๆก็น่าจะประมาณบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวป้าสาก็จะพาออกไปนานะคะ เดี๋ยวไปดูลุงเสือจะไปปล่อยน้ำนะคะ เพราะว่า ข้าวเราใกล้จะพอเกี่ยวแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำยังเต็มอยู่นะคะ ก็คุยกันอยู่กับลุงเสือนะคะ ว่าจะ จ้างรถเกี่ยวนะคะ เพราะว่า ส่วนที่มันเหลืองนะคะ ก็น่าจะไม่เยอะนะ ประมาณสองไร่นะคะ ค่ะเดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะ กำลังคุยกับลุงเสืออยู่ แถวนี้ข้าวไม่เป็นเลยนะคะ ข้าวไม่ขึ้นเลย นี่ค่ะ ปีที่แล้วนะคะป้าสาดำ สูบน้ำดำนิดๆนะคะ ก็ยังได้สิบกระสอบอยู่นะคะ ปีนี้ดูนะคะ ปีนี้ไม่มีข้าวเลยนะคะ เหลืองนะคะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ขึ้นเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีตรงมุมนิดๆนะคะ ตรงมุมมีน้ำนะคะ ก็จะ งามหน่อยนะคะ เป็นข้าวเจ้านะคะ ตัวนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ค่ะ แต่ฝั่งนี้ก็งามอยู่ นี่ฝั่งนี้ได้อยู่นะคะ กำลังจะออกแล้วนะคะ กำลังจะออกรวงนะคะ นี่ค่ะ ต้นกลมหมดแล้วนะคะ ต้นกลมหมดแล้ว แดดแล้ว เดี๋ยวช่วงอ่า เกี่ยวข้าวนะคะ ช่วงเกี่ยวข้าวก็จะแดดอีกนะคะ เดี๋ยวป้าสาจะพาเลาะดูนะคะว่า ใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆบ้านป้าสามีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีข้าวเลย นี่ค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยอยู่นะคะ แต่ว่า แต่ว่าไม่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ดูสภาพนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ขึ้นเลยนะคะ มีแต่หญ้านะคะ ไม่ได้เกี่ยวแน่นอนนะคะ เพราะว่าอ่าเป็นข้าวเจ้าด้วยนะคะ เป็นข้าวมะลินะคะ นี่ค่ะ ต่อมาก็จะ มีทางนะคะเป็นทางคอนกรีตนะคะ นี่ค่ะเป็นทางคอนกรีตแล้วนะคะ ค่ะก็ ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะ ศูนย์เด็กเล็กนะคะตัวนี้ ส่วนหลังคาแดงๆนู่นนะคะอันนั้นก็จะเป็นอนามัยนะคะ อนามัยสปตบ้านวังเยี่ยมนะคะอันนี้ศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็ แยกนะคะก็จะเป็นรั้วนะคะรั้วก็จะเป็นวัดนะคะ เป็นวัดนะคะก็อยู่ใกล้ๆบ้านป้าสานะคะไม่ไกลนะคะ ประมาณสัก สองร้อยนะคะประมาณสักสองร้อยเมตรนะคะสองร้อยกว่าๆเนาะ นี่ค่ะก็จะเป็นวัดนะคะ เป็นวัดแล้วก็ เป็นวัดเป็นป่าช้านะคะ เป็นวัดป่าช้านะคะ นี่ค่ะ ป้าสาจะพามาดูนะคะ นี่ค่ะจะเป็นทางเข้าวัดนะคะ นี่ค่ะทางเข้าวัดก็เป็นคอนกรีตนะคะเทคอนกรีตหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะปลูกกอไผ่เป็นแถวเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะก็ไม่ไกลนะคะ นู่นนะคะมองไปก็เห็นนะคะหลังคา อ่า หลังคา คอกหมูปะอ่อนนะคะก็ไม่ไกลกันมากนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะอันนี้ก็จะ นี่ค่ะก็อยู่คนละฟากทางนะคะ อยู่คนละฝั่งทางนะคะ ค่ะก็มีวัดมีศูนย์เด็กเล็กมีอนามัยนะคะที่อยู่ติดกันนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านป้าสาเลยนะคะก็เวลาทำบุญป้าสาก็จะมาวัดนี้นะคะ วัดใกล้ๆบ้านนะคะ นะคะ นี่ค่ะก็ที่ลุงพลก็อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้นะคะอยู่คนละฝั่งทางกับ ศูนย์เด็กเล็กนะศูนย์เด็กเล็กบ้านวังเยี่ยมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ลุงพลนะคะดูท้องฟ้าวันนี้นะคะสวยมากนะคะ ท้องฟ้าวันนี้นะคะเป็นสีฟ้าครามนะคะสวยงามมากเนาะ วันนี้ก็แดดนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ วันนี้แดดวันนี้แดดนะคะ อ๋อน่าจะเด็กเล็กก็น่าจะมาโรงเรียนแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นรถครูมาอยู่นะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ